การวางอยู่นิ่งๆแล้วให้เวลามันทำงานมันก็ได้ผลเหมือนกันนะครับ อย่างที่เราเห็นในรูปนี้ก็ในวิดีโอนี้ก็เหมือนกัน นี่คือ ต้นบอสเวเลียลูกผสมนะครับเป็นกำยานนะครับ ลุงตอนมาเพื่อที่จะ ออกแบบให้มันเป็น single origin oil นะครับก็คือจะทำให้มันเป็นน้ำมันจาก น้ำมันกำยานจากหนึ่งต้น ที่อยู่ในขวด ประมาณนั้นแหละเพราะว่า ไอเดียก็คือ ก็ประมาณว่า หนึ่งต้นที่เราปลูกลงไปแล้วเราเก็บยางจากหนึ่งต้นนั้นขึ้นมาแล้วก็เอามาใส่ขวด เอา มาสกัดแล้วก็ใส่ขวด แล้วก็ติดฉลากออกไปว่าเนี่ย น้ำมันจากต้นกำยานต้นนี้นะ ปลูกวันที่เท่านี้นะ มันก็จะมีความเป็นมาเป็นสตอรี่ของมันนะว่า หนึ่งต้นต่อหนึ่งขวด <coughs> เป็นกำยานที่ สกัดด้วยความเข้มข้นสูงแล้วก็ ใส่ขวดออกไป ให้ทุกคนได้รู้ว่าเนี่ย กำยานที่ทุกคนได้ใช้อ่ะ มันมาจากต้นนี้แหละ มันมาจากถิ่นกำเนิดนี้แหละมันมาจากจุดนี้นะฮะ แล้วก็มัน ก็เป็นกำยานจากสายพันธุ์นี้ นะครับประมาณนี้ ก็คือเราสามารถตรวจสอบย้อนกลับมาได้ว่ามันมาจากสวนลุงปีตินะ แล้วมันก็เป็นของแท้ด้วยนะแล้วมันก็เป็นบอสเวเลียมันเป็นกำยานที่มาจากกำยานสายพันธุ์ ที่ระบุได้ชัดเจนว่ามันคือตัวนี้แน่นอนคือกลิ่นนี้แหละก็คือจากธรรมชาติแล้วใช้วิธีการสกัดแบบนี้อะไรประมาณนี้ อันนี้คือเรื่องราวที่ลุงกำลังจะทำอยู่ ก็มันก็จะมีหลายสายมันจะมีหลายสายพันธุ์ที่อยู่ร่วมโครงการของSingle Origin Oil นะครับเป็น Frankincense แล้วก็จะมีทั้งพาโลซานโตด้วยชุดนี้ก็เช่นกันนะก็จะมีบอสเวเลียตัวนี้เป็นซาก้านะครับบอสเวเลียซาก้าแล้วก็บอสเวเลียลูกผสมตัวนี้แล้วก็บอสเวเลีย บูราตานะครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยที่ลุงน่าจะ launch ออกได้ก่อนเลยเปิดตัวได้ก่อนเลยในปีนี้นะครับก็คือตัวนี้ เป็นบอสเวเลียลูกผสมไดโอสโคไลดิสผสมนาผสมซาก้าหรือนานา ไม่แน่ใจนะครับก็ มันจะมีกลิ่นที่ผสมผสานเดี๋ยวลุงต้องไปค้นเอกสารก่อน อ๋อ อันนี้เป็นซาก้า ไดโอนะครับซาก้าไดโอนะไดโอสโคไลดิสซาก้านะอันเนี้ยก็เริ่มจะออกยอดมานะครับหลังจากที่วางไว้นิ่งๆแล้วให้เวลามันทำงาน มันจะเริ่มตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มคิดออกแบบ แล้วก็ลงมือทำ